หมูกรอบยังข้ามิอาจเอื้อมสู้ได้เลเวล 27 ก็ยังไม่สามารถหยุดผมได้มีโนเบลการันตีสาขา แต่ว่าไม่มีโนเบลการันตีความเป็นอัจฉริยะ พิชิตชัยตำนาน มหากาพย์คนล้มเหลวเอ้ยมหากาพย์วีรบุรุษชนะอย่างแน่นอนเชื่อในผมศรัทธาในผมด่านต่อไปคือด่านที่ 23 เจอตัวสีขาวหนักโอ้โหเจมิตมะกับแมวท่องเที่ยวรอดส่วนตัวอื่นนั้นตัวอะไรวะเนี่ยตัวแรกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย ไปเร็วแมวท่องเที่ยว โอเค ไม่น่าไหวซะมั้งจระเข้เยอะเหลือเกิน ส่ง I am Atomic มาตู้มเป็นไงเรา เฮ้ย <laughs> โอ้โห กดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ดีหน่อยเจมิตมะรอดส่งแมวกระดองไปก่อนแล้วก็ไซบอกรัวๆจระเข้มาเยอะจริงตัวละ900จะไหวหรือเปล่า เอาเจมิตมะมาก่อนแล้วก็แมวกระดองไปนีโอไปหนึ่งที แล้วก็ไซบอกรัวๆมาแล้วอูโชคดีมากที่แบบไซเบอร์แคทรอดส่งไซเบอร์แคทมาเฮ้ยอโฟไดก็ชนะอยู่รอปล่อยอโฟไดก็น่าจะชนะแล้วนีโอไปหนึ่งทีเจ๊ครับอย่าแตกนะเจ๊ดีมากครับเจ๊แล้วเคลียร์อูดไปได้แล้วบ้านะส่งอโฟไดมาเลยตามไปด้วยแมวกระดอง แมวท่องเที่ยวไป การเล่นแบบนี้สิ่งสำคัญคือดวงไม่ใช่ฝีมือได้ตัวแมวมาหนึ่งเลเวลที่ 24 เจอแบบครอบคลุมนานี้เจมิตามะกับแคสลี่รอดแล้วโอ้โหดูนั่นสิทุกคนปาฏิหาริย์บังเกิดแล้วเทพกาโอไม่กินเปียกตัวแรกไปเลยอย่างเถื่อนนะ เมื่อกี้ฆ่าจิงโจ้ได้เป่าตุงเต็มเลย แล้วก็ sniper ไป จะเอายีราฟเป็นตัวรับตีนแล้วกันดีหรือเปล่านะ แคสลี่หรือว่าเจ๊ก่อนแล้วกันแล้วก็มีแมวอะไรด้วยวะเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยแมวขุดเจาะนีโอ ลด damage ตัวสีขาวแล้วก็แข็งแกร่งโจมตีแบบเดี่ยวโจมตีระยะไกลแคสลี่มาอูลูลุนมาบ้านะแล้วก็แมวตัวนี้แมวอะไรเนี่ยแมวแผ่นคลั่งตกภาษาไทยคลั่งเหรอมั้งรอเรือลอลิงน่าจะออกเสียงเหมือนกัน แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์หมูกรอบไปได้ตอนนี้ก็เหลือแค่บันบัน บันบันไม่สามารถต่อต้านปาฏิหาริย์ของผมได้นะ บอกแล้วว่า map นี้เนี่ยขึ้นอยู่กับดวงเลเวลที่ 25 เจอแบบครอบคลุมแต่ว่าตัวหน้าปวดหัวเลยคือหมูตีเวฟ โอ้โหปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไม่ค่อยโดนสุ่มทิ้งเว้ยนี่สินะชายที่มากับปาฏิหาริย์เจมิตมาตัวแรกเว้ยเอามายืน slow ช่วย support ช่วยรับตีนถึงแม้ว่าจะกระเด้งแต่ว่าเจมิตามะก็ไม่น่าตายเร็วแล้วก็ไปเลยวอคิวลี่ใช้พลังเด้งดึงดังของเธอกำจัดสีดำไปซะซากุระมาได้พวกแกก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่นีโอไปหนึ่งทีบาหลอกไปเลยมหาแมวโลกันตาแมวตำนานหนึ่ง ด่านที่ 26 โอ้โหเป็นไงอะเฮ้ย <laughs> มาอย่างเร็ว กำลังจะบอกเลยเป็นไงล่ะปาฏิหาริย์ได้ตายจากผมไปแล้วมีแค่แคสลี่ตัวเดียวที่รอดนกมารัวๆเลย ต้องเป็นแคสลี่ ไม่นะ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  ปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ใจเย็นๆเลยเป๋าตุงไปพยายามปล่อยแมวเหล็กแล้วกันจีนแล้วกันแมวสลามปะ ศัตรูมันจะมาเยอะไว้แมวเหล็กไปเอาเร็วจีน นั่นแหละโอ้โหยังเถื่อนนะน้องหินไปแมวเหล็กไปก่อนที่จีนจะแตกไว้แล้วได้นะแมวสลามตบทีหนึ่งนกแตกลังตายยกฝูงถ้านกสูญพันธุ์ก็ไม่ต้องโทษใครเลยนอกจากแมวสลามให้ยุดพะมึงตัวแมวหนึ่งเลเวล27เจอแบบครอบคลุมโอ้โหปาฏิหาริย์จากผมไปอีกแล้วเจอแบบหลากหลายซะด้วยปล่อยไข่แมวก่อนเลยอ๋อนี่ไงมีพี่โมฮอคคอยรับตีนอยู่ ไซเบอร์แคทมาไข่แมวปะไข่แมวรัวๆซากุระมาเรียบร้อย ปั๊บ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 บันบันมา ไม่นะ ไม่นะซากุระอดทนไว้ ซากุระสู้เขาตัวอะไรก็ไม่รู้ปล่อยมั่วๆไปเลย โอ้ยการเงินไม่ค่อยดีเอ้า พอแพ้แล้วรอบที่2เนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยสุ่มแมวผมทิ้งแล้วถ้าเจหรือว่าแคสลี่เนี่ยรอดสักตัวหนึ่งก็แบบเพิ่มโอกาสชนะเยอะแล้วแต่ประเด็นคือปีกคู่ผมไม่ค่อยรอดไง แคนแคนปะ แคนแคนรอดอีกตัวหนึ่งก็โอเค ตัวจ่าย damage แคนแคน รออดทนไว้อดทนไว้ตอนนี้มีเงิน 4,000 กว่าเร็วๆรอปล่อยแคสลี่นีโอไปหนึ่งที น่าจะเริ่มได้โต้กลับแล้วเว้ย บันบันเอเลี่ยนมาแล้วบันบันไอ้เจ้ามนุษย์แพ้แล้วไม่หลาบจำฉันจะเอากำปั้นยัดหน้าแก เหลือแค่บันบันดำกับบันบันเอเลี่ยน ปั๊บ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 แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์บันบันไปหมดสิ้นเลเวล27ก็ยังไม่สามารถหยุดผมได้ผมนั้นมันช่างเป็นชายเหนือชายยอดชายเลเวล28เจอปีศาจหัว เอ้าโอ้โห มีแค่อนูบิสตัวเดียวที่โดนสุ่มมา ที่เหลือรอดหมดเลย จากนี้ไปโปรดเรียกผมว่าชายเหนือปาฏิหาริย์ชายผู้มีปาฏิหาริย์คอยรองรับอยู่ที่ส้นตีน อ้าวรอบนี้โดนสุ่มซะเยอะเลยแคนไว้ก่อนเลยรอบที่แล้วแพ้เฉยพายพายมาปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนีโอไปหนึ่งทีหวังว่าจะชนะนะโอ้โหไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเอาไหวอยู่ว่าโอ้โหยังเถื่อนนะโนบุรากะผมเนี่ยยังได้แค่มีโนบุรากะอยู่ในทีมศัตรูก็ขวัญหนีดีฟอไปหมดแล้ว ตัวแมวหนึ่งเลเวลที่29 MKT แมวปลาหมึก2ตัวนี้หวังว่าจะรอดนะโอ้โห โอ้โหถ้าอย่างนี้นะแพ้แล้วนุชทำไมนุชดวงเกลือขนาดนี้อ่ะนุชชื่ออะไรวะตัวที่แบบขี่ม้าจำไม่ได้ละ Immortal อะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่อยากจะกดดูชื่อตอนนี้ นีโอไปหนึ่งที
ไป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 สู้กันสู้กันสู้กันเร็ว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 เจอตีเว็บกระจุยกระจาย
แคนแคนเท่านั้นเลยตัวจ่าย damage แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์นกเงือกไปได้ ดูชื่อดิ มาซามูเนะโอ้โหไม่มีทางที่ผมจะนึกชื่อมันออกนีโอเฉลิมฉลองไปหนึ่งที ถึงแม้ว่าผมจะดวงเกลือแต่ว่าผมนั้นก็ชนะได้ เพราะว่าผมคือชายที่อัจฉริยะมีโนเบลการันตีสาขา แต่ว่าไม่มีโนเบลการันตีความเป็นอัจฉริยะจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยเราเร็วมาซามูเนะตีสีแดงดีวะเฮ้ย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 เร็ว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 ไม่ไม่ ไม่คือดวงไม่ได้เลยอ่ะคือถ้ามาอย่างนี้ผมก็ต้องยอมแพ้ปะแคนแคนรอดตัวเดียวดีนะมงกุฎเยอะนะมีตัวบล็อก wave รอดว่ะ มี sniper มีตัวแท้งได้อยู่พยายาม up เป่าตุงเยอะๆก่อน ตัวแท้งไปแคนแคนไป เทพกาโอ พายพายแคนแคน sniper น้องน้ำ นีโอปลาหมึกไปทำไมผมเพิ่งปล่อยปลาหมึกไปวะเนี่ยถ้าเทพกาโอแตกใครจะรับผิดชอบ ห้องปีบกับมึงไงนุชมึงไม่ยอมปล่อยมาเองอ่ะนุชมีแมวตีกอล์ฟด้วยเหรอวะเนี่ยทำอะไรได้วะ แมวตีกอล์ฟถึกกับเอเลี่ยนเลเวล30เจอแบบครอบคลุม โอ้โหปีกคู่รอดเว้ยเอาแหละผมจะไม่ทำให้ปีกคู่ของผมนั้นผิดหวังพยายามปล่อยตัวแท้งไปรับตีรัวๆก่อนตัวนี้คือไข่ฟูจะหยุดเวลาสีดำก็ถือว่าใช้ได้ เจมิตามะตัวแรก แมวเกาะคุ้มข้างเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากเลยเว้ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยใช้ให้ทุกคนดูออกคลิปนะ แต่ตัวเนี้ยดียูกิมุระไปเลยในโอไปหนึ่งทีแล้วก็ไปเลยตาแก่เอ้ยไอ้หนุ่มไม่เคารพกันเลยอย่าเรียกว่าแก่ให้เรียกว่าเกิดก่อนหนังเหนียวตายช้า อาเฮือแล้วไหนบอกว่าหนังเหนียวตายช้าตายไปซะและสงสัยรีบไปรับส่วนบุญพยายามปล่อยแมวเกาะรัวๆแต่ไม่เป็นไรหรอกมีปีกคู่อยู่แค่บันสีแดงน่ะเอาชนะผมไม่ได้หรอก นะเลเวล30ก็ยังหยุดผมไม่ได้หรอวะเนี่ยใครก็ได้หยุดผมที ผมหวาดกลัวความเก่งกาจในตัวเองตัวแรกหนึ่งเลเวล31เจอเทวดาโอ้โห <laughs> หมดคำจะพูดเลยมีแค่ตัวแท้งตัวเดียวที่รอดเอาไงดีวะวางแผนก่อน เอามาเทเลสุน่าจะเป็นตัว damage เดี๋ยว ปล่อยแมว1,200ไปก่อนแมวเกาะตัวเล็ก ตัวแท้งตัวเดียวไม่น่าจะรอดอ่ะนั่นไงโดนตีบ้าละ เอามาเทเลสุไปก่อนเลยสวยมากแล้วก็แมวเรือปะนีโอไปหนึ่งทีซากิเอเลี่ยนแล้วก็ตัวซากจะบ้าหรือปล่อยคอปเปอร์ไมล์ไปเลยตัวนี้ก็จะเก่งกับ floating เว้ยยังไม่ได้รีวิวตัวนี้เลยไม่นะไม่นะหมูป่ามึงจะเถื่อนไปไหนวะเนี่ยใจเย็นๆไอ้เจ้าหมูป่า เอ้ยหมูเทวดา ไม่นะไม่นะไม่สู้ไม่ได้เลยดวงไม่ดี โอเคโดนสุ่มทิ้งแค่4ตัวแล้วตัวที่แบบสุ่มมาได้เว้ยเป็นแมวที่มีชื่อว่ามีอาสมาเว้ยเมื่อก่อนอ่านมีอาสมา มันคือแมวหมอกควันอะไรประมาณนี้มาแล้วหมูกรอบแต่ว่าผมมีซุดอยู่เว้ยซุดคือตัวที่แบบถึกกับเทวดาเว้ย น่าจะสามารถเอาชนะหมูกรอบได้อย่างแน่นอนโอ้โดดนี่มันท่านเทพผู้ปกครองเทวดาหมูกรอบยังข้ามิอาจเอื้อมสู้ได้แน่นอนละสิไอ้เจ้าหมูกรอบนี่คือเทพผู้ปกครองสวรรค์ สุดฟ้าผ่า MKT ปะเอาไปจ่าย damage ก็ยังดีแล้วเรียบร้อยนะหมูกรอบแตกพ่ายเอา <laughs> หมูกรอบตัวที่2มาโอ้โดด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 น้อยแน่ไอ้เจ้ามนุษย์ดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอเมื่อตัวข้าหมูกรอบตายไปแล้วตัวข้าก็จะมาเกิดใหม่บนสวรรค์ นี่มันคือลูปหมูกรอบที่ไม่สิ้นสุดหมูกรอบอนันตการ เรียบร้อยนะเคี่ยวหมูกรอบอนันตการไปได้ต้องรีบจบบ้านมันไว้ก่อนที่หมูกรอบจะฟื้นคืนชีพ